วันนี้นายกอนุทิน นะวันนี้ให้สัมภาษณ์ครับ เรื่องการปราบสแกมเมอร์เนี่ยมันชัดเจนว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันลงมือทำจริง
อืม
จึงได้ยึดทรัพย์หมื่นล้าน
ค่ะ
แล้วตอนนี้มีการเปิดภาพ ออกมาเพื่อดิสเครดิตภาพเก่าทั้งนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมประชาชนก็ลองคิดดูว่าเขาเปิดมาทำไม
เออ
การกระทำในปัจจุบันเนี่ยมันชัดเจนยิ่งกว่าภาพถ่ายเก่าหรือเปล่า
ค่ะ
ไปฟังนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้ครับ
สแกมเมอร์มัน fail ตรงไหนอะ มีใครเคยยึดเงิน อายัดเงินอายัดทรัพย์สินทีเดียวหมื่นล้านมีใครกล้าประกาศรายชื่อ คนที่บอกว่า อยู่ เมืองไทยมาตั้งนานแล้วก็ไม่มีใครกล้าประกาศรายชื่อดูเครือข่ายดูอะไรต่างๆทุกคนก็ เงียบกันหมด มีรัฐบาลไหน ที่ทำได้เช่นนี้ ตอนบ่ายประกาศรายชื่อสแกมเมอร์เครือข่ายเส้นทางเงิน ยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ บ้านที่ดินเรือยอชต์ใบหุ้นเงินสด 12,000 ล้านบาทใช่ไหม386 ล้านเหรียญสหรัฐ พออายัดเสร็จก็บอกเอาแล้วทำไมไม่ดำเนินคดี คนถามก็ไม่เคยรู้เรื่อง อายัดที่เขาก็ดำเนินคดีต่อทันทีมันมีขั้นมีตอน นะแต่พอบ่ายก็ไป จับไอ้เครื่องขูดบิตคอย จับตั้งตรงนั้นก็มูลค่าก็น่าจะสัก 3,000 4,000 ล้านแต่ที่มันได้มากกว่านี้คือไอ้พวกนี้มัน นอกจากมันทำชั่วมันทำความเสียหายให้กับบ้านเมืองก่ออาชญากรรม นะมันยังลักไฟใช้ ไฟที่มันลักใช้นี่มูลค่าประมาณเสียหายไปแล้วประมาณ 2,000 ล้าน ไม่เคยมีรัฐบาลไหน
นี่คือนายกวันนี้ให้สัมภาษณ์ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ